สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกท่านนะคะอยู่กับเรานะคะที่สถานที่ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและกีฬาภายในเขตเทศบาลตำบลหินกองนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ให้ประชาชนสามารถทำกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสฟุตบอลบาสเกตบอลสเก็ตบอร์ดนะคะลู่วิ่งรอบบ่อเลขแปดนะคะการเต้นแอโรบิกการปั่นจักรยานเป็นต้นนะคะในปัจจุบันนะคะเราจะเห็นได้ว่าผู้คนนะคะให้ความสนใจการดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการเล่นกีฬานอกจากนี้นะคะยังทำให้สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงขึ้นนะคะยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะเพื่อให้ประชาชนทุกท่านนะคะได้รู้จักและให้ความสนใจในการในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะภายในเขตเทศบาลตำบลหินกองกันมากยิ่งขึ้นนะคะเราจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมกับบรรยากาศและพูดคุยกับผู้ที่มาใช้บริการค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะก็เราจะไปรับชมกิจกรรมฟุตบอลกันนะคะตามมาเลยค่ะก็จะเป็นเด็กๆเล่นกิจกรรมกันฟุตบอลทุกเย็นนะคะของลานกีฬาเทศบาลตำบลหินกองนะคะภายในศูนย์บริการสาธารณสุขของเรานะคะ ค่ะและด้วยสภาพอากาศของวันนี้นะคะก็เลยทำให้ผู้มาใช้บริการนะคะอาจจะบางตาลงสักเล็กน้อยนึงนะคะทางด้านหลังนะคะเป็นบ่อน้ำเลขแปดของเรานะคะภายในศูนย์ของเราและหน้าโรงเรียนเทศบาลหินกองของเรานะคะ ก็โดยปกติแล้วนะคะโดยส่วนตัวแล้วตัวเองเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะเราก็จะวิ่งรอบบ่อเลขแปดนี้ค่ะวันละห้ารอบวันละสิบรอบนะคะแล้วแต่ตรงนี้นะคะเป็นศาลาที่ทางเทศบาลตำบลหินกองนะคะได้สร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลนะคะได้มาพักผ่อนหย่อนใจสบายความรู้สึกกันตรงนี้นะคะ ค่ะและนี่คือศูนย์เสริมสร้างสุขภาพประชาชนและผู้สูงวัยนะคะ ตามไปดูนะคะ ศูนย์ฟิตเนสของเรานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมาทำกิจกรรมอะไรที่นี่บ้าง อะไรยังไงบ้าง
เออก็มาออกกำลังกายช่วงเย็นนะครับ เป็นช่วงหลังเลิกงาน ตรงนี้ก็เป็น community อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกดีครับที่มีสถานที่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้เพราะว่ามันทำให้เยาวชนอ่ะเข้ามา มันดึงคนเข้ามา แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอยากเชิญชวนแล้วก็ฝากประชาชนนะคะ ในเขตเทศบาลของเรานะคะ เชิญชวนออกกำลังกายมาใช้บริการที่นี่ค่ะ
ก็เอ่อตอนนี้ฟิตเนสเพิ่งเปิดใหม่นะครับ แล้วก็เครื่องค่อนข้างครบ อยากให้เด็กๆเยาวชนที่สนใจในการออกกำลังกายมาเอ่อใช้บริการดูนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตสอบถามนะคะ ว่าวันนี้พี่มาทำกิจกรรมอะไรที่นี่บ้างค่ะ
ก็มีปั่นจักรยานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมาทุกวันนะคะหลังเลิกงาน
ค่ะ ก็หนูก็อยากให้พี่นะคะ ฝากเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะคะเอ่อประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหินกองนะคะ มาใช้บริการทางศูนย์ฟิตเนสของเราค่ะ
ก็ฝากเชิญชวนนะคะประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ หรือว่าอยู่แถวๆนี้นะคะ ก็ถ้าว่างหรือว่าเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากออกกำลังกายก็มาใช้บริการฟิตเนสของเทศบาลหินกองได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครสมาชิกอยู่นะคะ สมัครฟรีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปกติแล้วนะคะ มาใช้บริการที่นี่บ่อยไหมคะ
อ่าก็มาอาทิตย์หนึ่งก็สี่ห้าวันครับผมก็มาออกกำลังกายแล้วก็มาเดินสูดอากาศนะครับก็เริ่มเห็นประชาชน ชาวบ้านก็มาออกกำลังกายกันมากขึ้นนะครับ ก็ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผม แล้วก็เห็นตอนนี้มีเขาเปิดฟิตเนสอยู่นี่ครับรู้สึกว่าประชาชนก็เริ่มเยอะขึ้นครับ
ค่ะ
ก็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 ขอขอบคุณคณะผู้บริหารแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยครับผม
ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนผู้ที่อยู่ในเขตเทศบาลของเรา หรืออยู่นอกเขตบริเวณใกล้เคียงค่ะ มาใช้บริการที่นี่ค่ะ
ครับผมอยากขออนุญาตเชิญชวนผู้ที่สนใจรักในสุขภาพนะครับมาร่วมออกกำลังกายกันตอนเย็นหรือตอนเช้าก็ได้ครับบรรยากาศที่นี่ดีมากแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับเป็นเป็นสถานที่ที่ดีที่เหมาะแก่การออกกำลังกายมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ